สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแผนที่ ใน ขอบเขตที่กว้างนะครับ โดยปกติ เวลาเราเข้ามาที่โปรแกรม Google Earth นะครับสำหรับ เวอร์ชันปัจจุบันนี้เป็น Google Earth Pro เขาได้แจกฟรี คือหลังจากดาวน์โหลดมาแล้วเราไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ สามารถใช้ได้เลย ปกติถ้าเราจะใช้งาน ในพื้นที่ แคบๆนะครับ เราก็จะใช้ screenshot ตัด ก็เราจะตัด ตัดภาพแล้วก็เอาไปตรึงค่าพิกัดนะครับ แต่ ถ้าเราต้องการ พื้นที่จำนวนมาก เช่นเป็นระวางคืออย่างในตัวอย่างนี้คือ สี่ ตารางกิโลเมตร เราอาจจะตัด บน Google Earth พอเราซูมแผนที่นะครับ มันก็จะแตก ซึ่ง ไม่สามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะครับ เราต้องมีการตัดซ้ำๆๆกว่าจะได้หนึ่งระวางเนี่ย ใช้เวลานานแล้วการตรึงค่าพิกัดเนี่ยใช้เวลานานมากเช่นกัน วันนี้จะมาสอนวิธี การ ดาวน์โหลด แผนที่ในจำนวนมาก เป็นระวางหรือสองระวาง ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เนื่องจากการซูมแผนที่ Google Earth เมื่อเราซูมมันจะเอียงนะครับ ผมจะให้มาตั้งค่าตรง เครื่องมือ ตัวเลือก ตรงนี้สำคัญนะครับ ไม่งั้นแผนที่คุณจะเอียง มาที่การนำทาง ซึ่งปกติมันจะเอียง มันจะตั้งประมาณนี้นะครับ ให้เรามาติ๊กตรงว่าไม่ต้องเอียงอัตโนมัติ ขณะย่อขยาย อันนี้ก็คือแผนที่จะไม่มีการเอียง ติ๊กถูกด้านบนสุดนะครับ แล้วก็ตกลง อีกอย่างคือ ด้านฝั่งทาง ทิศ ทางซ้ายมือนี่ครับ เราไม่เอาระหว่างภูมิประเทศ ถ้ากดระหว่างภูมิประเทศจะมีความสูง มันจะขึ้นความสูงแล้วก็แผนที่มีการขยาย ผมก็จะติ๊ก ออกเพื่อให้ความสูงเท่ากับศูนย์นะครับ หลังจากนั้น เราก็กำหนดกรอบที่เราจะดาวน์โหลด เช่นในตัวอย่างคือผมจะเอา เอาสองระวางก็ได้นะครับ นี่พื้นที่ ระวางนี้กับระวางนี้ เมนูการดาวน์โหลดจะอยู่ตรง ดูไอคอนด้านหลัง นับมาอันที่สองจากหลังครับ นี่คือเมนูการเซฟภาพ บันทึกรูปภาพกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นมันจะมีให้เราเลือกแผนที่ เช่น จะเอาการ ตัวอักษรที่อยู่รอบๆจะจะเอาอะไรบ้าง เราก็ติ๊กเอา เช่น จะเอาแผน เข็มทิศมาตราส่วนคำอธิบาย ชื่อต่างๆ ถ้าเราไม่เอาก็ติ๊กออก ดูมันมันก็จะหายนะครับ เข็มทิศอยู่ด้านล่างนี้ มาตราส่วน โอเคนะครับ แล้วก็แผนที่จะเป็น นี่จะเป็นขาวดำ นี้จะเป็นสีนะครับ แล้วแต่รูปแบบที่เราต้องการ จากนั้นก็บันทึก อ่าอย่าพึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ก็คือนี่คือตัวเลือกของเราเรียบร้อยละ ความละเอียด ความละเอียดนี้ ถ้าเราใช้ Google Earth Pro เขาจะให้ Maximum มาตรงนี้นะครับ นี่คือระดับ เอช ดี แล้วสูงสุดนะครับ สูงสุดมากกว่า เอช ดี อีก เราเลือกเลือก Maximum เลย แล้ว มากดบันทึกภาพก็คือเรียงมาครับ ตัวเลือกแผนที่ความละเอียด แล้วมาบันทึกภาพ การบันทึกภาพ เขาจะให้เราเลือกว่าจะไปเซฟไว้ที่ไหน อันนี้ผมจะเอาที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อภาพ อย่าลืมตั้งชื่อภาพ เช่น เป็นชื่อระวางก็ได้ครับ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ก็คือแล้วแต่ใครจะตั้งนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นไฟล์ JPEG กดเซฟ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าเราเปิดผ่าน Wi-Fi ก็ใช้เวลาไม่นาน นี่ก็คือขอบเขตสองระวาง นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราลองทดสอบดูภาพว่า ภาพภาพที่เราเซฟมาจะเป็นยังไง เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ ภาพนี้นะครับ ลองซูมเข้าไปดูครับ นี่ครับ คือความละเอียดมันสูงมากครับ สูงมาก ยิ่งถ้าเรา ซูมพื้นที่ให้เล็กลง ความละเอียดก็จะสูงมากมากกว่านี้นะครับ เราก็เอาภาพที่ได้เนี่ยไปตรึงสร้างระวางแผนที่ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบ การรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ